ทุกคนตอนนี้ซันมาที่ MRT สะพานพระนั่งเกล้านะครับเดี๋ยวจะมาเดินเล่นท่าเรือสักนิดนึงเนาะ เนี่ยไหนๆมาฝั่งนี้แล้วก็ลองเดินออกมาตรงนี้ประตู3นะครับวิมี กระรอก มีกระรอกด้วยเดี๋ยวพามาดูท่าเรือนะครับอันนี้เป็นท่าเรือของสะพานตรงสะพานพระนั่งเกล้านะครับ นี่ออกประตู3เขาจะเขียนเลยสะพานพระนั่งเกล้าประตู3สายสีม่วงนะครับเฮ้ยอันนี้มีรถอะไรด้วยเหรอ อ๋อเป็น ป้ายของท่าเรือ เนี่ย ท่าเรือ อ๋อมีเฟอร์รี่มีอะไรเงี้ยไป เดินดู ลงมาแล้วก็เดินไปทางนี้ เราจะพาไปเดินดูท่าเรือนะครับ สามารถที่จะนั่งเรือไป Nonthaburi ก็ได้นะครับหรือว่าจะ นั่งเรือไปที่ ของ ท่าสาทร ท่าเรือ ขอดูตรงนี้ดีกว่า นี่ไง เอา อ๋อมันเขียนเป็นการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยท่าเรือสถานีสะพานพระนั่งเกล้า โอ้ นี่ ขึ้นไปด้านบนได้เลย อ๋อ โอ้ สวยงาม มีอะไรให้นั่งกินไหม <laughs> มีอะไรให้นั่งกินที่นี่ไหม นี่ไม่ไกลนะครับจากสถานีรถไฟฟ้า เราเดินมานิดเดียว เนี่ยนะ นี่ ตรงนี้คือ ลงที่สถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับแล้วออกประตู3นะครับหลังจากนั้นก็คือเดินมานี่หน่อยเดียวนะครับเดินตึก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 มาก็จะมาถึงที่บริเวณท่าเรือเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับนี่ห้องน้ำ นี่นะฮะด้านหน้าของเรา มีห้องน้ำคือใครบอกว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วแบบอยากเข้าห้องน้ำก็คือสามารถไปตรงนี้ได้ ไปเดินดู นี่ท่าเรือ อ๋อนี่เป็นจุดแบบจำหน่าย ไปเดินดูบรรยากาศท่าเรือกัน โอ้ นี่ไงชิลอยู่นะ ท่าเรือใหญ่ใหญ่มากเลยนะทุกคน เอ๊ะอันนั้นเป็นเรือไฟฟ้านะครับ อ๋อแต่ว่าเรือไฟฟ้ายังไม่วิ่ง นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่คือ สามารถเดินไปตรงนู้นไป ลงเรือตรงนู้นได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางรถไฟฟ้านะสายสี อะไรอะสายสีม่วง <laughs> สายสีม่วงนะฮะ นี่เขาไปลงเรือกันแล้ว อันนี้เรือไฟฟ้าราคา30 บาทนะครับ นู้นตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีนี่นะ จอดกันเต็มเลย สะพาน Phra Nang Klao อุ้ยรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้าสายสีม่วง ให้ดูเรือ นั่งเรือเล่นไหม <laughs> แต่ว่าถ้านั่งเรือไฟฟ้ามันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะทุกคน เพราะว่าเรานั่งอยู่ด้านในมันไม่ได้เป็นแบบ มันต้องเป็นเรือนี้มันต้องเป็นเรือแบบเรือด่วนเจ้าพระยานะมันก็จะเห็นแบบบรรยากาศด้านนอกแต่ว่าอันนี้คือมันก็จะเร็วรวดเร็วทันใจแป๊บเดียวก็ถึง แต่ว่าก็จะแบบ โอ้ย ชนกล้องก็จะแบบเห็นวิวด้านนอกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่เรือ ขนหินปูนทรายดัน พวกแบบ อะไรต่างๆนานา โอ้เรือต้องใช้เรือ กี่ลำนะ3 ลำ4 ลำ ด้านหน้าเพื่อลากนะครับ เขากำลังลากอยู่ ฟึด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 ไปเลย แต่พามา ยืนดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่คือบริเวณจังหวัด Nonthaburi นะครับอยู่ตรงสะพาน พระนั่งเกล้า โอ้เสียงดังมากเลย เนี่ยฝนกำลังจะตกนะครับ คือตอนนี้แถวนี้น้ำไม่แบบน่าจะไม่ท่วมนะเพราะว่า ตรงตลิ่งอะไรมันยังสูงอยู่ เหลืออีกเยอะอยู่นะครับ เป็นเมตรเมตรกว่าอะไรเงี้ยนะยังสูงยังเหลืออีกเยอะอยู่ โอ้ นู่นนู่นเห็นไหมด้านหลัง แต่ฝนก็เริ่มมาแล้วเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ เรือแบบ แรงเรือต้องใช้กำลังเยอะมากเลยเนาะลาก ฟืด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  ไปแล้ว อันนี้คือทางไปลงเรือนะครับคือมีสองฝั่งนะฮะ หรือว่าอันนี้เป็นเอ๊ะหรือว่าอันนี้เขาเป็นเรือข้ามฝั่งหรือเปล่าข้ามไปฝั่งนู้นหรือเปล่า เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่รู้ นี่ อันนี้ก็มีวัด มีอะไรเต็มเลยทุกคน ฝั่งนู้นก็มี นี่ ประมาณนี้ นี่นะ อันนี้ด้านนี้น่าจะเป็นแบบ เรือด่วนเรืออะไรเข้าแหละ เนี่ยเห็นไหม บรรยากาศแบบว่าสบายๆ อันนี้คือท่าเรือที่บริเวณ สะพานพระนั่งเกล้านะครับ มีที่นั่งพักผ่อนแบบนี้ คือที่นั่งเขาก็ดีนะ ก็คือคงทนถาวร นั่งรอ ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะเท่าไหร่เอาไปดูด้านข้างไปดูด้านข้าง อ๋อ นี่ น้ำก็ยังโอเคอยู่ ไม่น่าจะท่วมหรอกทุกคน คาดว่าแถวนี้นะเนี่ย ดูจากแบบบรรยากาศน้ำแล้วก็น่าจะได้อยู่ถ้าฝนแบบคือตอนนี้คือที่คิดว่าไม่น่าจะท่วมเพราะว่าทางภาคเหนือเขาฝนไม่ตกแล้วไงแล้วก็เริ่มอากาศหนาวแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้มีน้ำอะไรไหลมาเยอะมากแล้วนะแล้วก็ตอนนี้มันก็ระบายออกไปเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ ถึงน้ำจะขึ้นสูงก็อาจจะเป็นจากน้ำทะเลหนุนอะไรบ้างเนาะแต่ว่าตอนนี้คือภาคเหนือก็หนาวอากาศหนาว นี่บรรยากาศแบบประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สิ เนี่ยเขาจะมีแบบว่า ข้อมูลบอกตลอด นี่อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ป้ายบอกข้อมูลต่างๆมีป้ายเรือมีสีเขียวมีอะไรเงี้ยไปดูธงเขาจะมีแบบบอกหลายๆอย่างอยู่เฮ้ยฝนตกอะทุกคน ฝนตกแล้ว นี่เห็นไหมเขามีบอกเรือไฟฟ้าด้วย ไทยสมายโบ๊ทนะครับเดินทางด้วยรอยยิ้มใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับอ๋อนี่เขาเริ่มจากตรงนี้เลยถ้าเป็นสายสีม่วงอ่ะเขาจะเริ่มจากนี้ Phra Nang Klaa ก็คือท่าเรือพระนั่งเกล้าที่เราอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ไป Nonthaburi นะฮะ Nonthaburi ก็น่าจะเป็น ท่าน้ำนนท์เนาะ Phra Nang Klา Nonthaburi บางโพ ไปวัดแก้วจุฬามณีพายัพเทเวศไปท่าช้างราชินีสะพานพุทธราชวงศ์กรมเจ้าท่าสี่พระยาแคททาวเวอร์สาทรนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะไป สิ้นสุดที่สาทรอันนี้ถ้าเป็นสายสีม่วงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายสีน้ำเงินเขาก็จะเริ่มที่พระราม 7นะครับเนี่ยลงไปเรื่อยๆตัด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 แล้วก็มีสายสีเขียวด้วย เดี๋ยวราคาแบบว่าอัตราสูงสุดคือค่าโดยสารจะอยู่ที่30 บาท แต่ว่าถ้าแบบ สูงสุดก็ประมาณ40ทุกคนฝนตกแล้วว่าเดี๋ยวให้ดูฝนอ้าวว่าจะไปเดิน เล่นซะหน่อยฝนตกแล้วตกแรงด้วยดูดิ เอาแล้วโอ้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  โอ้คนนั้นเขาปั่นมอเตอร์ไซค์ โอ้โห ฝนตก <laughs> ฝนตก ฝนตกแรงเลยคราวนี้ ยังไงล่ะคราวนี้ โอ้ โห ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ให้ดูบรรยากาศฝนตกนะฮะ เอ้ ที่ท่าเรือ อันนี้คือเราให้ดูสายที่มันเป็นนี่แล้วเดี๋ยวไปดูธงเขียว เขามีแบบธงเขียวด้วยนี่ธงเขียว นี่ธงเขียว ธงเขียว ธงเขียวเรือด่วนเจ้าพระยานะครับก็จะเป็นเส้นทางสะพานพระนั่งเกล้าสาทรนะครับลดราคาเหลือ20 บาทนะครับก็จะมีตั้งแต่โอ้อยู่ตรงไหนอะนี่เลย ปากเกร็ด วัดกลางเกร็ด บ้านพักข้าราชการติวานนท์กระทรวงพาณิชย์เนี่ยสะพานพระนั่งเกล้า เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพระนั่งเกล้านะครับแต่ว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่ปากเกร็ดเลยยาวมา Nonthaburi พระราม7บางโพเกียกกายพายัพเทเวศพระปิ่นเกล้าท่ารถไฟพานนกท่าช้าง ราชวงศ์กรมเจ้าท่าศรีพระยาสาทรนี่นะครับ อันนี้ก็คือสายธงเขียวนะครับ มีธงเขียวมีธงเขียว20 บาท เอ๊ะแล้วก็มีธงอะไรอีกเขามีหลายธงอยู่นะ ก็แสดงว่ามีแค่นี้เพราะว่ามันมี ธงเขียวกับ สีกับเรือไฟฟ้านะครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยอ่ะ ให้ดู บรรยากาศแบบ ตรงนี้ โอ้โห เสียงดังหน่อยนะทุกคน โอ้โห เริ่มเบาลงมานิดหน่อยแล้วนะ นี่ไงเขาก็จะไปแบบ ไป นั่งเรือ เนี่ยลงเรือกันฝั่งนี้ อันนี้คืออยู่ใต้สะพานกันเลยทีเดียว บรรยากาศนะครับโห แล้วคือ <laughs> โอ้โห ผักตบเต็มเลย ก็ฝนก็ตกเรื่อยๆ นี่คือบรรยากาศของท่าเรือสะพานพระนั่งเกล้านะครับ เราก็จะดูแต่ว่ารู้สึกเรือจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเรือก็จะมีมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า พลุกพล่านเหมือนแบบ <laughs> ในเมืองอะเนาะแต่ตอนนี้คือน้ำเริ่มแบบว่ามาเรื่อยๆแล้วทุกคนโอ้โห อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซันก็ไปนั่งพักกันแป๊บนึงก็คือเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกเราก็จะไปเดินเล่นนะฮะว่าแบบว่าจะไปเดินเล่นที่ไหนต่อก็เดี๋ยวว่ากันอีกที ทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินออกจากท่าเรือของสะพานพระนั่งเกล้าเพื่อที่จะเดินไปที่อื่นๆไปดูบรรยากาศอื่นๆต่อนะครับ นี่ น้ำยัง เหลือเยอะอยู่ <laughs> นี่เห็นไหมฝนหยุดไปแล้วฝนเริ่มหยุดแล้วเมื่อกี้โอ้ตรงนี้นี่น้ำเหลือประมาณนี้นะทุกคน คือแบบว่าเมื่อกี้แบบตกแรงมากมืดแบบมืดตื้อๆเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเบาๆแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินจากตรงบริเวณรถไฟฟ้าไปที่อื่นๆต่อ ไปเดินเล่นนี่คือนั่งรถไฟฟ้าเพื่อมาเดินเล่นเลยนะ <laughs> มาเดินดูบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาท่าเรืออะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ อันนั้นคือแขวงการทาง แขวงทางหลวง Nonthaburi นะครับ แล้วก็ สถานีดับเพลิง อันนี้ไม่มีอะไรแล้วฝั่งนี้ก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเดินทางกลับ ไม่มีอะไรกินด้วยนะ <laughs> แถวนี้เขาไม่มีแบบว่า ร้านอะไรแบบว่าริมน้ำ นี่เราก็เดินมาถึงที่รถไฟฟ้าที่เราเดินไป ตอนแรกนะครับ สถานี สะพานพระนั่งเกล้านะครับ อยู่ประตู3นะทุกคนถ้าใครมาก็คือมาประตู3นะครับ นี่ พอลงมาปุ๊บท่าเรือพระนั่งเกล้า นี่เขามีบอกด้วย เรือโดยสาร อีกประมาณ 8-30 นาที มีรถสาย 63 มี 191/2-51 เคหะคลองจันทร์นี่นะครับ อ๋อ ไปทางนี้ ไป นี่อันนี้คือ ตรงบริเวณ รถไฟฟ้านะครับ ประตู 3นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน